สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนวันนี้กลับมาพบกับอีฟนะคะ ในคลิปของ Favorite ของเดือนเมษายนนะคะ ที่ใช้แล้วชอบในเดือนเมษายนนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะเริ่มในหมวด skincare ก่อนนะคะสำหรับตัวแรกเลยนี่ค่ะ เป็นโทนเนอร์นะคะโทนเนอร์น้ำกุหลาบของมามองนั่นเอง ตัวนี้อีฟซื้อมาจากเกาหลีนะแต่อีฟไม่แน่ใจว่าที่ไทยจะมีขายไหมคือเช็ดแล้วไม่แสบหน้านะคะเพราะว่าอีฟจะเป็นคนที่แบบระคายเคืองต่อโทนเนอร์ง่ายมากๆไม่รู้เป็นเพราะอะไรไม่ว่าจะเคลมว่าแบบอ่อนโยนแค่ไหนก็ยังจะมีบางตัวที่ใช้แล้วแสบหน้าแต่ว่าตัวเนี้ยไม่แสบเลยนะคะเช็ดได้หมดเลยวันนั้นรู้สึกว่าง่วงมากก็แบบเช็ดเช็ดไปแล้วก็แบบเผลอเช็ดรอบดวงตาไปด้วยเฮ้ยแต่ว่าก็ไม่แสบเลยนะคะแล้วก็รู้สึกว่าทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นดีมากๆเลยนะก็ใช้เช็ดหน้าหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะตัวนี้แนะนำเลยใช้ได้ทุกสภาพผิวแบบดีจริงๆค่ะตัวต่อมานะคะอันนี้เพิ่งออกใหม่ไปเมื่อประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ที่แล้วนะคะนี่เลยมาสก์หน้าค่ะของซาวาซูนะคะเป็น First Care Activating Mask นั่นเองคืออันนี้มันก็คือ First Care นั่นแหละทุกคนแต่ว่าใน1กล่องเนี้จะมี5แผ่นและคือใน1แผ่นเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเข้มข้นมากๆเข้มข้นเทียบเท่าแบบ1/3ของ First Care ขวดปกติอะและคือมาสก์แล้วแบบดีมากตื่นมาแบบผิวเนียนละเอียดแบบดีมากจริงๆอะอีฟไม่รู้จะสรรหาอะไรมาบรรยายแล้วว่าทุกคนคือปกติอีฟใช้ First Care เป็นประจำอยู่แล้วนะคะแต่ว่าตัวเนี้ยพอมาสก์เข้าไปอีกอะมันรู้สึกได้เลยว่าผิวมันแบบผิวมันเปล่งปลั่งมันอิ่มเด้งฟูมาจากภายในแต่คือที่ชอบเลยค่ะรู้สึกว่าผิวมันเรียบเนียนขึ้นจริงๆอะเพราะว่าปกติแล้วเวลาเราใช้มาร์กอะแน่นอนผิวขาวกระจ่างใสนะคะก็มีแล้วรู้สึกว่าตื่นมาแล้วผิวดูสดใสนุ่มเด้งอะไรนี้มีแล้วแต่ว่ายังไม่เคยเจอมาร์กตัวไหนที่แบบมาแล้วแบบผิวเรียบเนียนละเอียดอะทุกคนอันนี้ใช้แล้วแบบผิวเนียนละเอียดจริงๆชอบมากๆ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 เลยต่อมาค่ะเป็นมาร์กหน้าเหมือนกันค่ะอีบอกเลยชอบมาร์กหน้านะคะอีก็จะมีมาร์กหน้าเยอะมากเลยนะตัวนี้ค่ะเป็นของ Bio Essence นะคะซึ่ง Bio Essence เนี่ยมันจะมีขายเฉพาะที่วัตสันเท่านั้นแต่ว่ามันราคาไม่แพงเลยทุกคนแล้วก็ที่จะให้ดูนี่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 คือทุกคนเห็นความดึงดุนยุ่นยุ่นของครีมไหมเนื้อเขาจะเป็นแบบเจลเจล bouncy แบบว่าเด้งเด้งอ่ะแล้วพอเนี่ยอีฟเอานิ้วลงไปควักครีมออกมาอย่างนี้ใช่ปะ เนี่ยคือครีมมันก็จะแบบเละๆไปอ่ะแต่พอทิ้งไว้สักพักนึงนะคะทุกคนเนื้อครีมมันจะกลับมาเรียบเหมือนเดิมมันเรียบเลยอ่ะแบบเหมือนไม่เคยมีการจ้วงลงไปเกิดขึ้นมาก่อนกลับไปเรียบเหมือนเดิมแหละเนื้อเขาก็จะแบบชุ่มๆหน่อยนะคะ เนี่ยทาลงไปจะแบบว่าดูผิวอิ่มน้ำดีนะคือตัวนี้จะมีสารสกัดจากรังนกนะคะคอลลาเจนแล้วก็ whitening นะคะมันก็จะทำให้ผิวของเราแบบตื่นมาดูนุ่มเด้งอิ่มฟูอิ่มน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะผิวหน้าแบบดูสดใสขึ้นอีฟใช้แล้วแบบโอเคเลยนะคะแล้วก็มีกลิ่นหอมมันอ่อนนะแต่ว่าไม่ได้แบบรบกวนอะไรมากจนเกินไปค่ะอันนี้คือถือว่าเป็นของถูกแล้วก็ดีด้วยนะคะก็แนะนำค่ะสำหรับคนที่กำลังมองหา sleeping mask อยู่มาที่เครื่องสำอางบ้านนะคะนี่เลยอันแรกค่ะปิ้ง อันนี้เป็นกันแดดนะคะของ Biore นั่นเองบอกตามตรงว่าอีฟใช้ Biore มาหลายรุ่นแล้วนะแต่ก็ยังไม่มีรุ่นไหนที่รู้สึกว่าโดนเลยอะมันใช้ดีแต่ว่าแบบมันอีกนิดนึงมันจะดีสำหรับอีฟมากๆแต่ว่ามันก็ยังไม่ดีสักทีแต่ว่ารุ่นนี้คือแบบอีฟใช้เลยชอบมากๆเลยอะมันจะเป็นน้ำนมนะคะซึ่งไอตัวน้ำนมของมันเนี่ยเวลาเกลี่ยแล้วอะมันนุ่มผิวมากๆเลยอะแล้วก็รู้สึกว่าทาแล้วเนี่ยผิวแบบไม่ได้แห้งกร้านมากอะทุกคนแล้วคือตัวเนี้ยเขาเคลมว่าเป็น makeup base ไปด้วยแล้วก็เป็นกันแดดไปด้วยเพราะฉะนั้นเราแบบสามารถรวบขั้นตอนกันแดดแล้วก็ makeup base มาไว้แบบขั้นตอนเดียวเลยอะแล้วมันง่ายนะคะแล้วคือตัวเนี้ยคุมมันได้จริงๆนะคุมมันแบบตามที่เขาเคลมเลยอะถึงแม้ว่าแบบก็จะมีหน้ามันบ้างระหว่างวันแต่ก็ ไม่ได้แบบไม่ได้เยิ้มไม่ได้ย้อยอะไรอย่างเงี้ยคือว่ามันโอเคเลยสำหรับราคาแค่แบบไม่กี่ร้อยนะคะแล้วก็แบบกันน้ำด้วยอะไรด้วยแบบกันแดดได้ SPF 50บวก PA บวกบวกต่อมาค่ะรองพื้นนะคะที่ใช้บ่อยมากๆเลยในช่วงนี้ก็คือเป็นของ Stylenanda นั่นเองนะคะอันนี้เป็น 3CE Studio คือตอนแรกอะอีฟนึกว่ามันเป็น cushion ใช่ป่ะแต่ว่าจริงๆแล้วอะมันเป็น Mesh Foundation อะมันเหมือนกับจะเป็นเนื้อรองพื้นอยู่ในข้างในตลับนี้เลยแต่ว่ามีแค่ตาข่ายมากั้นเฉยๆแบบไม่ใช่เนื้อรองพื้นที่อยู่ในฟองน้ำอะจะมีความแบบเหมือนเนื้อหนึบๆๆขึ้นมาอย่างนี้เลยอะอันนี้เนื้อดีมากเนียนนะคะปกปิดดีติดทนด้วยนะแล้วก็ไม่เป็นคราบระหว่างวันค่ะต่อมาค่ะตัวนี้เลยคอนซีลเลอร์นะคะของ Maybelline ตัวนี้เป็นแบบสำหรับใต้ตาโดยเฉพาะแต่ว่าอีฟก็เอามาใช้ทั่วหน้าอยู่ดีนะคะก็รู้สึกว่าใช้แล้วแบบไม่หนักหน้าไม่เป็นคราบอะไรเงี้ยแบบไม่ตกร่องตามใต้ตาอะไรเงี้ยค่ะคือดีมากๆเลยอ้อนวอน Maybelline Thailand นะคะเอาเข้ามาเถอะมันดีจริงๆต่อมานะคะนี่เลย Benefit Hoola ค่ะทุกคนแต่ว่ามันจะมาในรูปแบบนี้ stick อย่างนี้นะคะคือบอกตามตรงว่าตั้งแต่อีฟใช้พวก shading เนื้อครีมอะไรพวกนี้มาอีแบบไม่ค่อยอินแล้วก็ไม่ค่อยชอบอะไรนะจนมาเจอตัวเนี้ยคือมันดีมันเข้ากับสีผิวอีแบบมันแบบไม่ได้เหลืองจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้ติดแดงติดส้มจนเกินไปแล้วก็ความเข้มนี่แบบกำลังดีเลยนะคะคือเนื้อแบบเกลี่ยง่ายมากพอทาไปปุ๊บเนี่ยเห็นไหมสีอย่างนี้นะแล้วพอเราเกลี่ยง่ายมากเกลี่ยปุ๊บกลายเป็นเนื้อแป้งเลยก็เนื้อสีของเขามันจะธรรมชาตินะคะคือมันดีอะแล้วก็ที่ชอบอีกอันนึงของ Benefit ในเดือนนี้นะคะจะเป็นสีอันนี้ค่ะเป็นไฮไลท์นะคะซึ่งจริงๆแล้วอีฟว่ามันเหมือนเป็นแบบเอาไว้ปัดทับ blush on อีกทีนึงให้มันมีความ glow ความเงาแล้วมันจะเป็นเนี่ยสีแบบจะนวลนวลชมพูชมพูทำให้หน้าเราดูอมชมพูขึ้นอะและคือสีเขาอะมันไม่ได้เงามากจนเกินไปอะมันปัดแล้วแบบมีความเป็นธรรมชาตินะคะแบบไม่ได้ดูหน้าเมือกอะคือปัดแล้วแบบผิวดูแบบว่าสุขภาพดีอะไรอย่างนี้ คือถ้าใครที่มาสายไฮไลท์แบบจัดๆเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบนะแต่ว่าอีฟชอบอะไรที่มันแบบนวลๆละมุนละมุนอะเพราะฉะนั้นอีฟว่าตัวนี้มันโอเคสำหรับอีฟแล้วตัวนี้นะคะที่ชอบมากๆเลยใช้บ่อยมากๆนะคะก็คือที่เขียนคิ้วแบบ cushion ของ Laneige นั่นเองนี่ค่ะเปิดตลับออกมาก็จะมีกระจกใช่ปะแล้วก็เปิดมาปุ๊บเป็น cushion 2สีนะคะนี่สีเข้มสีอ่อนนะคะแล้วก็จะมีแปรงมาให้คือแปรงดีมากนะคะเห็นเล็กๆอย่างเงี้ยเขียนได้เส้นคมชัดนะคะแล้วก็เขียนได้แบบ smooth ดีด้วยนะเวลาใช้นะคะก็จะจุ่มๆลงไป สีเข้มก็จะเขียนหางคิ้วนะคะนี่เห็นปะสีดีส่วนสีอ่อนเนี่ยก็จะเอาไว้เขียนหัวคิ้วนะคะ และคือสีมันไม่ติดแดงอ่ะมันจะมีความอมเทาๆเล็กๆอ่ะทุกคนก็ถ้าใครผมสีเข้มๆหน่อยก็ใช้สีนี้นะคะแต่ว่าถ้าใครที่แบบมาใส่ผมบลอนด์ผมอ่อนนะคะมันก็จะมีอีกสีหนึ่งเป็นสีน้ำตาลอ่อนต่อมาค่ะ blush on ที่ใช้บ่อยมากๆแบบคิดอะไรไม่ออกก็จะหยิบอันนี้มาปัดนะคะเป็นของ Innisfree ค่ะตัวนี้เป็นเบอร์05สีแบบชมพูน่ารักมุ้งมิ้ง เนี่ย สีมันแบบนวลๆดีอะอีฟชอบแล้วก็เป็นเนื้อ matte นะคะและสีปัดได้ทุกวันจริงๆไม่ว่าจะไปเรียนทำงานไปเที่ยวนู่นนี่นั่นได้หมดเลยเดี๋ยวนะเมื่อกี้บอกไปเรียนเหรอนี่ไม่ได้เรียนแล้ว แต่หมายถึงว่าน้องๆอะไรเงี้ยใช้ไปเรียนได้ ต่อมาค่ะนี่เลยเป็นของบานิลาโคนะคะ มันจะเป็นเจลอายไลเนอร์ทุกคน แล้วก็อันนี้ที่ซื้อมาเนี่ยเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ ชอบอะมันดีมากเลยอะถ้าใครไปเกาหลีนะไปซื้อเลยดีดีดีมากจริงๆ ไม่แพนด้าเลยใช้ที่เมืองไทยแล้วก็แบบมีแพนด้าแค่ห่างๆนิดนึงแต่ว่าคือเราเวลาเราทาตาเราทาอย่างนี้แล้วไงจริงๆเขามี4สีนะคะ แต่ว่านั่นแหละเงินไม่พอซื้อมาสีเดียว <laughs> แล้วก็เขาจะมีแปรงจิ๋วอะให้มาด้วยนะ แต่ว่าทำหายไปแล้วนะคะมันเล็กอะหายไปแล้ว เนี่ยเป็นสีน้ำตาลอย่างนี้นะคะ แบบเขียนดีมากเขียนง่ายนุ่มลื่น smooth แบบดีอะดีมากอะต่อมานะคะอันนี้ค่ะเป็นลิปค่ะของเพอริเพอร่านะคะ ใช้บ่อยมากๆมากๆมากๆเลย อันนี้เป็นสีเบอร์05นะคะ ซึ่งสีของเขาอะมันจะเป็นออกแบบอมแดงๆนิดนึงอะเหมือนสีกุหลาบกุหลาบหน่อยอะ อย่างเงี้ยทุกคน มันจะมีความนุ่มๆเป็น velvet tint นะคะ ตัวนี้จะไม่ใช่ tint ที่แบบสีแบบจัดจ้านอะไรมากนะ ติดทนนะคะ ทาแล้วรู้สึกว่านุ่มลื่นปาก แล้วก็ไม่ทำให้ปากแตก แล้วก็เวลาที่ใช้ tint นะส่วนมากจะมีปัญหาแบบ บางอันมันจะชอบติดแค่ข้างในอย่างเดียวแล้วแบบไม่ยอมมาติดที่ปากแล้วมันจะดูแบบแวนส์มากนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะแบบให้ความละมุนละเลื่อละเลื่อที่ปากเราอะอีฟชอบนะคะ ยังไงไปลองดู ต่อมานะคะที่เพิ่งเหิบไปไม่นานเลยก็คือนี่เลยค่ะ เป็นแปรงแต่งหน้านะคะของ Lolix นั่นเอง ที่อีฟชอบนะอีฟบอกตามตรงว่าขนมันนิ่มมากทุกคนมันนิ่มแบบ สปริงตัวดีมากๆแล้วคือเซ็ตหนึ่ง15 ด้ามใช้ได้ครบเลยอะแบบทั้งหน้าเลยแล้วก็ตาด้วยอะไรอย่างงี้ด้วยนะคะ แบบอีว่ามันดีมันคุ้มมากเลยอะแล้วแบบกระเป๋าก็ใช้งานได้จริงนะแบบไม่ใช่กระเป๋ากะโหลกกะลาแบบคือเป็นหนังนะคะ แล้วแบบซิปก็ดีอะไรอย่างเงี้ยถือแล้วแบบดูดีมีสไตล์ แล้วก็ราคาดีนะไม่ได้ขูดเลือดขูดเนื้อจนเกินไปด้วย และอันสุดท้ายนี้นะคะ บอกเลยว่าเป็นสิ่งที่แบบหยุดไม่ได้หยุดกินไม่ได้เลยทุกคน ก็คือมะขามนั่นเองนะคะมะขามที่ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมืองตอนนี้นะคะมะขามกะปิปลาย่างนะคะ แบรนด์ละดา อร่อยอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะเนี่ย คือล็อตก่อนหน้านี้มันจะเป็นแบบเปียกๆหน่อยอ่ะมันจะไม่ได้คลุกน้ำตาลแต่ว่าล็อตนี้มาคลุกน้ำตาลเฮ้ยอร่อยกว่าเดิมไม่รู้ว่าล็อตหน้าเขาจะทำคลุกน้ำตาลไหมเดี๋ยวต้องไปบอกเขาว่าขอแบบคลุกน้ำตาลเถอะ มันจะมีความแบบเปรี้ยวๆแซ่บๆเผ็ดๆเป็นแบบปลาย่างอะไรอย่างเงี้ยโอ้ดีมากเลยอ่ะแบบตื่นเลยอ่ะเอฟเลยชอบสติกเกอร์เขามากเลยทุกคนดูดิ อร่อยมากอ่ะคือกินคนเดียวหมดไปประมาณ3กระปุกแล้วทุกคนอร่อยอ่ะว่างๆเผลอไม่ได้มากๆก็จิ้มกินจิ้มกินบางทีก่อนนอนรู้สึกแบบหิวอยากกินแล้วเปรี้ยวๆปากเงี้ยก็ลงไปจิ้มกินแล้วก็ขึ้นมานอนอ่ะนั่นแหละทุกคนมันดีมากพกติดบ้านติดโต๊ะทำงานเลยไว้เงี้ย แซ่บลืมสำหรับ favorite ในเดือนนี้หมดแล้วนะคะยังไงก็ฝากกด subscribe ช่องของอีฟด้วยนะคะแล้วก็สามารถไปพูดคุยกันได้ค่ะทั้งใน Facebook นะคะ Instagram ค่ะแล้วก็ใน Twitter นะคะวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ